ครับเพื่อนๆครับสวัสดีทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Puck นะครับอยู่กับผมปักคุงนะอันดับแรกเรามาดูตรงร่างข้างก่อนเลยนะ นี่นะครับผมจะเปิดอัตโนมัติไว้นะครับทั้งการส่งบอลและก็การเล่นอัตโนมัตินะครับนะ วันนี้เราจะมาเล่นเขาเรียกว่าเกมรับแล้วกันนะครับเกมรับสไตล์ผมนะ โอเคเดี๋ยวไปกด rank กันเลยครับ นี่นะครับก็ประมาณ rank แชมเปี้ยนนิดๆนะครับแชมเปี้ยน5ดาว6ดาวนี่แหละ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับก็คือวิธีการเล่นเกมรับของผมนะมันก็คล้ายๆกับวิธีการเล่นเกมรับคลิปก่อนๆนะครับที่ว่ากดวิ่งค้างไว้ถูกต้องไหมแต่ว่าอันนี้เราจะไม่ aggressive หรือว่าไม่ดุดันขนาดนั้น เราจะเป็นการแบบกดปล่อยกดปล่อยเอานะครับวิธีการเล่นเกมรับนะเดี๋ยวมาดูกันเลย เกมเริ่มครับ นี่นะ เพราะว่าบางทีเพื่อนๆเอาไปเล่นแล้วครั้งก่อน บอกว่าเอ้ยพี่มันดุดันเกินไปมันดูแล้วหลุดง่ายนะเดี๋ยวลองวิธีนี้ไปเล่นดูเห็นไหมดูปุ่มวิ่งผมนะกดปล่อยกดอ้าวตรงออก นะ นี่นะครับเดี๋ยวมาบุกกันก่อนนะ ชิง 1-2 ครับอองลี อ่ะเสียบอลได้อยู่ครับ บาเวเด แฮมซิก คุณลิดครับ ได้ไหม ยังได้อยู่ ทำชิง 1-2 แล้วเป็นลิวันโดเอาลูกนี้เน็ตหลุด <laughs> ไม่เป็นไรครับยังได้เตะมุม แต่ลูกนี้ครับจะเตะมุมเข้าไปแล้วเป็นโรเบโตคาร์ลอสมงไม่ได้ครับ โดนสวนกลับแล้ว นี่นะกดวิ่งกดปล่อยกดปล่อยแบบนี้นะครับ แบบนี้นะแต่นี้เราดึงถอยไปก่อน ถ้าเราต้องการที่จะบังคับกองหลังให้มันแบบวิ่งตามนิ้วเราเราต้องกดวิ่งค้างไว้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะประคองกดปล่อยแบบนี้เลยนี่กดปล่อยกดปล่อยเอานะครับ อึ๊บอ๋อโดนเปิดมงโอ้โหเกือบโดน ก็ถือว่าเราก็ประคองลายได้ดีนะ แต่มันก็ไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะวิธีเล่นเกมรับของผมอ่ะ แต่เพื่อนๆทักมาถามกันไงว่ามีวิธีเล่นเกมรับหรือเปล่าเดี๋ยวบุกกันก่อนครับเอาเป็นคาร์ลอสผมนึกว่าลิวันโด นี่กดปล่อยแบบนี้ มันจะไม่เป็นการแบบเข้าพรวดพลาดเกินไปนะครับ เปิดหม่งแล้ว อุ้ยทำไมบอลไปเข้าใส่เขาวะเอาชิบหายแล้วครับ แล้วลูกนี้ยังเอาให้ยาชิน บอลวนๆเวียนๆไว้เฮ้ย เนาะ มันไม่ใช่การวิ่งเข้าบอลเกินไปไงแล้วอนาล็อกเรานะเราไม่ใช่ว่าวิ่งไปหาเขานะ ปึ๊บ นี่แบบนี้ ไปครับเดี๋ยวสวนกลับแล้ว อุ๊ยโอ้โหคือเรากดปล่อยกดปล่อยเราก็ต้องดูทิศทางที่เราจะบังคับนักเตะด้วยนะ บางทีเราต้องการจะวิ่งไปข้างบนอย่างเงี้ยเราก็กดวิ่งปื๊ดไปปิดเส้นทางได้เดี๋ยวแบบนี้นะปึ๊บโดนเราโอ้โหโดนตึงเหรอวะ แค่แชมเปี้ยนต้นๆตึงอยู่เลยวะ <laughs> เจอคนตึงวะ กดปึ๊บไม่ได้ฮะนี่กดปล่อยกดปล่อยไป นี่เนี่ยประคองไว้ใช้เป็นการประคองถ้าเขาแตะบอลยาวเดี๋ยวเขาพลาดให้เราเองครับ ไม่ได้อึ๊บว่าจะ tackle ลูกนี้ครับเข้าบนที่อันตรายแล้วกดวิ่งค้างไว้เลย ยังไงครับยึกยักอยู่ กดปล่อยกดปล่อยไปนี่มันจะเป็นการประคองไว้เราจะไม่เข้าพรวดพลาดเข้าไปนะ แบบนี้แบบนี้ เห็นไหม ก่อติดเลย หุย จังหวะนี้โอ้เข้าพลาดโอเคยังได้อยู่ครับ คือเมื่อกี้ผมจะเข้า tackle เขานะเพราะว่าเขามาในพื้นที่อันตรายแล้ว จบ1 0-0ฮะ เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราจะมาเล่น3เกมนะครับ ไม่รู้ว่าจะแพ้กี่เกม <laughs> เกมนี้มีแววว่าจะแพ้เว้ยเฮ้ย เกมรุกเดี๋ยวดูเกมรุกก่อน ก็ไม่มีอะไร คือวิธีการเล่นเกมรับแบบนี้มันจะเป็นการแบบ กระตุ้นกองหลังเราด้วยนะไม่ให้กองหลังเรานิ่งเกินไปหรือว่าไม่ให้การเข้าพรวดเกินไปไงกดปล่อยแล้วอนาล็อกอ่ะเราจะเป็นการดึงถอยหลังหรือว่าเป็นแบบดึงซ้ายขวาเอาก็ได้นะครับ บาเวเด้กูเฮ้ยลูกนี้หลุด เราเรียบร้อยโอ้โหลูกนี้ killer pass สวยจัดบาเวเด้ นำเฉย จากจะโดนยิงจะโดนยิงนะนี่แบบนี้ เห็นไหมดูอนาล็อกผมก็ได้นะ ผมจะไม่แบบดันไปหาเขาโดยตรงอ่ะ เดี๋ยวมันจะเข้ามันเองครับเพราะว่าเราเปิดอัตโนมัติไว้ไงแล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวนะ นี่แบบนี้กดปล่อยนี่เดี๋ยวมันให้มันประคองเอาเองครับ ปึ๊บ เห็นไหม ประคองไว้ ลูกนี้บีบเลยเฮ้ยทำไม AI ไม่เปลี่ยนตัววะชิบหายแล้ว เฮ้ย AI ไม่เปลี่ยนตัวดูดิอุ้ย โอ้โหโดน เฮ้ยทำไม AI ไม่เปลี่ยนตัวให้ผม <laughs> บางที AI แม่งก็มึนเว้ย แต่มันก็ส่วนน้อยนะมันก็ส่วนน้อยโอ้โหลูกนี้โดนเฉยเลย AI มันไม่เปลี่ยนตัวเพื่อนเห็นป่ะเมื่อกี้ไม่รู้เห็นป่ะ คือปกติมันจะเปลี่ยนตัวเองไงบอลมันไปอยู่ในพื้นที่แบบนั้นแล้วอะแต่ก็ไม่เป็นไรน่าจะมีปัญหาที่เน็ตหรืออะไรสักอย่างอะก็ช่างมันเถอะฮะเรามาเล่นเกมเราดีกว่า บุกคืนแล้วเอาประตูคืนก่อน แฮมซิก ลูกนี้อองลีหลุดชิง 1-2 โอ้ไม่ได้ครับ อ่ะจ่ายพลาดตรงนี้แฮมซิกบอกขอบคุณ ยังไงโอ้ ลีลา ไอ้ปากขุงเอ้ยเกมแรกก็มึนๆตื่นๆอื่นๆเลย <laughs> นี่นะ คือเราจะกดปล่อยกดปล่อยใช่ไหมแต่ถ้าเราเข้าพื้นที่อันตรายอ่ะเราต้องกด pressing บวกกับการดันอนาล็อกใส่คู่ต่อสู้นะ การเข้าเร็วเพื่อนๆก็ไปดูคลิปก่อนได้นะอันนั้นคือการเข้าเร็วแต่อันนี้เป็นการแบบประคองไง เป็นการเล่นแบบถอยหลังนิดนึงเล่นเกมรับแบบว่าคอยดักจังหวะเอาอะไรทำนองนี้ ถ้าเขาแบบใช้ skill พลาดหรือว่าแตะบอลยาวอ่ะ AI เราเข้าเองเลยนะแต่ว่าคนนี้เขาเล่นโคตรดีเลยว่ะ ไปครับ โอ้โหไม่ได้คนนี้เล่นดีมากเลยอะ แชมเปี้ยนจริงปะเนี่ย อันนี้เนี่ยนะประคองไว้นี่เห็นไหมเราไม่ต้องเข้าพรวดพลาดนะกดปล่อยกดปล่อยแบบนี้ ปึ๊บโอ้โหไม่ทัน งานเข้า เฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้โห เกือบตายเอ้ยทำไมตัวนี้มันตึงจังวะ เดี๋ยวไปดูแมตช์2แล้วกันนะครับแมตช์แรกยังไม่ได้ดูอะไรเป็นน้ำเป็นเนื้อเลย เน่ไป3 ดาวเองโอ้โหเมื่อกี้3 ดาวยังตึงเลยว่ะ นะครับ ก็มันจะมีเกมรับ มันจะสามารถเล่นแบบว่าผสมผสานได้นะแบบสามารถเข้าเร็วได้ในจังหวะในบางจังหวะนะครับ เนาะสามารถ tackle หนักก็ได้เหมือนกันใครที่ไม่ได้ดูคลิป tackle หนักหรือว่าการเข้าบอลเร็วนะเดี๋ยวย้อนไปดูเอานะครับอยู่ในช่องผมเลยนะครับ เนาะอันนี้เป็นการแบบประคองไงเชิงท่าปูด้วยอะไรทำนองนี้ไงถ้าเกิดว่าเขามาแบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องเข้าพรวดพลาดไปหาเขานะครับบางทีเจอคนเล่น skill เก่งๆเนี่ย ก็ต้องรอดักจังหวะเอา นะครับ กดปล่อยกดปล่อยเอานะแต่เรา ผมก็บอกไม่ได้ว่ามันไม่มีเวลาตายตัวว่ากด2วิกด3วิถึงปล่อยไม่มีเวลาเหมือนกัน มันแล้วแต่ feeling ว่ะลองเอาไปฝึกเอาเองก็แล้วกันนะครับ คือใครที่ไม่มีแนวทางในการเล่นเกมรับนะลองเอาคลิปนี้ไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับโอเคเกมที่2ครับ ก็นี่มันก็กลางซีซั่นแล้วนะทำไมเขายังตึงกันอยู่เลยวะ แล้วอย่างนี้ผมจะเล่นไปถึง rank ไหนเนี่ย ไปครับ เดี๋ยวเล่นเกมรุกกันก่อนนะมันดินี่ หวังว่าคนนี้จะไม่ตึงเท่าคนเมื่อกี้ <laughs> ไม่งั้นนี่เราโอ้โหเล่นเกมรับลำบากเลยนะแต่ก็ถือว่าเมื่อกี้ก็ถือว่าเล่นเกมรับโอเคถือว่าเขาอ้าวเคลียร์แล้ว นี่กดปล่อยเอ้ยนี่เห็นไหมมันจะเข้าบอลเองแล้วเมื่อกี้นี่ ประคองไว้ประคองไว้ไม่ต้องรีบนะครับถ้าเราอยากจะให้แบบบังคับให้นักเตะเราติดนิ้วนะเราต้องกดวิ่งค้างไว้เว้ย ไม่ใช่ว่ากดปล่อยหรือว่าดึงอนาล็อกอย่างเดียวนะถ้าอยากให้นักเตะติดนิ้วนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแค่อยากประคองก็แบบนี้เอ้าพลาดเอง เนี่ยแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาก็พลาดเขาเองครับเห็นไหม เป็นการแบบเล่นเกมรับแบบการวิ่งประคองฮะไปแล้วริวันโดไปแล้วรูเล็ตไปแล้วครับ แม่งรูเล็ตโคตรโกงอ่ะริวันโดอ่ะ 1-0 ไหม และลูกนี้โอ้โหไม่ได้ ตัดสินใจพลาด อ้าวลูกนี้กุลิตเรียบร้อยครับเอา โอ้โหสามมีช่องยิง ได้เตะมุมครับผม คาร์ลอสเปิดไปลูกคีเอลิดี้ ยังอยู่ โดนสวนกลับไหมโดนละนี่ โดนสวนกลับแบบนี้วิ่งถอยเลยเราไปปิดพื้นที่ตอนโดนสวนกลับนะเห็นไหมข้างบนอ่ะเรากดวิ่งค้างไว้เลยเห็นไหมไปปิดข้างบนไว้ก่อนทันไหมไม่ทันเว้ยวิ่งไปวิ่งไปประคองไว้ก่อนครับนี่เราปล่อยได้เลยนี่ถ้าปูเห็นไหม ปึ๊บรอจังหวะรอจังหวะ อะไรวะเนี่ยขอบคุณครับ คือเราสามารถที่จะทำให้นักเตะเราติดนิ้วได้เลยนะกดวิ่งค้างไว้ เนาะ แต่ถ้าอยากจะประคองกดปล่อยกดปล่อยเอา และลูกนี้หลุดใหม่แล้วลิวันโด ยังไงแล้วเข้าขวาลูกนี้ถึงเข้าซ้ายยิงโอ้โหไม่ยิงขวาวะ เล่นเยอะไปหน่อย ไม่เป็นไรครับได้เปิดมุม กุลลิตโอ้โหกุลลิตหม่งไม่เคยเข้าเลยว่า ได้เตะมุมอีกทีนึงนะ กุลลิตหม่งเป็นคนที่หม่งไม่ค่อยดีเลยอะอองลีครับอ๋อไม่ได้โดนสวนอ้าวยังลั่นอยู่ครับ กลับมาสมดุลเหมือนเดิมแล้ว เชียแทงลูกนี้ติดไหมโอ้จะหมดครึ่งอยู่แล้วเรายังทำอะไรเขาไม่ได้เลย กดปล่อยกดปล่อยนี่เห็นไหมนี่ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบเรามั่นใจในการที่จะเข้าบอลเร็วอ่ะเราก็กด pressing ค้างแล้วก็ดันอนาล็อกหาเขาได้เลยนะ แล้วลูกนี้ชิ่งเร็วครับริวันโดหมุนไปลูกนี้ครับแล้วหลุดแล้วแล้วอุ้ย เอาได้อยู่เรียบร้อยโอ้โห โคตรมั่วเลย โอ้โห นะก็เน้นดวงนิดนึงนะลูกนี้ นะที่แบบว่าเรากดปล่อยประคองใช่ไหมแต่ถ้าเราเห็นแบบฝ่ายตรงข้ามแบบ มุมตันหรือว่าเป็นการแบบเขาใช้ skill ไปแล้วอ่ะเราต้องการจะเข้าบอลเร็วเรากดวิ่งค้างไว้แล้วเราก็ดันอนาล็อกใส่ศัตรูไว้เลยนะครับ คืออยากให้ไปดูคลิปเข้าบอลอันเก่าด้วย เล่นเกมรับแบบเก่านะครับไปต่อ นี่ประคองไว้ประคองไว้เป็นการเล่นแบบประคองนะ เดี๋ยว AI มันเข้ามันเองถ้ามันถึงในระยะถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเขาแตะบอลพลาดอ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวนะ คือเรามี AI เปลี่ยนให้แล้ว เนี่ยเห็นไหมเรากอดติดเข้าไปเลยครับเขาจะทำอะไรก็เรื่องเขา เดี๋ยวรอจังหวะถ้าเกิดเขามาในมุมแบบที่เราต้องสังหารแบบเข้าชนจริงๆอ่ะ เอาอะไรวะนะ เตะไปก่อนครับเราจนมุมแล้วเราก็ pressing ใส่เลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเพื่อนๆจะตัดสินใจได้เองแหละ นี่อันนี้เขาพลาดม้วนบอลมาใส่เราเองนะครับ แต่ลูกนี้หลุดแล้วลิวันโด หลุดไปอย่างนี้ก็ GG 2-0 ฮะ โอ้โห ลิวันโดเนี่ยมาเล่นกองหน้าโกงอยู่นะ ลองไปเล่นดูได้นะครับ ถูกด้วยนะราคา600 ล้านเอง กุลิตครับ อ้าวลูกนี้พลาดอีกเห็นไหมคือเรากดปล่อยกดปล่อยเดี๋ยวมันก็ดักได้เองอะแล้วลูกนี้หลุดแล้วครับ3 เม็ดไหม 3-0 พูนสวัสดิ์ไหมให้ลูกนี้โอ้โห ลำหน้า ไม่ล้ำก็ยิงไปไหนก็ไม่รู้ โอ้โห โอเค นี่ประมาณนี้แหละ กดปล่อยกดปล่อยไปเรื่อยๆนะ เตรียมรับอ้าวลูกนี้ได้อีกแล้ว ชิ่ง อ้าวได้แล้วลูกมั่วมาแฮมซีโอ้โหติดเทปอ่ะ แต่มุม เปิดมาตรงนี้กุลลิตเห็นไหมกุลลิตมันเป็นตัวที่หม่งไม่ได้เลยเพื่อนๆอ้าวทำไมเขา เขี่ยบอลให้เราอีกแล้วอองลีครับแล้วลูกนี้ชิ่งเร็วจะตวัดไหวไม่ได้ นี่กดปล่อยกดปล่อยนะนี่ดู เราพยายามแบบเป็นการเชิงอะครับเป็นการแบบ ไม่เข้าพวดเชิงจะไม่เข้าพวดหรือไม่ก็แบบเราก็ไม่ทิ้งห่างเขาเกินไปไงเราก็กดปล่อยกดปล่อยไปนี่เดี๋ยวเขาก็พลาดเขาเอง นะสำคัญคือการเปิด gameplay นะสำหรับนักเตะเองนะครับแล้วอองลีหลุดแล้วลูกนี้หลุดไหม ไม่ได้เว้ยเฮ้ยอองลีมันไม่ค่อยเร็วเลยวะไม่ค่อยเท่าลิวันโดอ่ะผมว่าลิวันโดเร็วกว่าอีก ริวันโดมันยังพุ่งอ่ะมันเป็นปีกมั้งริวันโดมันเร็วๆองลีนเป็น ST ลูกนี้เรียบร้อยครับ ก็ประนี่แหละก็กดปล่อยกดปล่อยเป็นการประคองเชิงไปเรื่อยๆนะเกมรับไม่มีอะไร นะครับเดี๋ยวไปดูอีกเกมนึงเกมสุดท้ายแล้วกัน นะเดี๋ยวมันยาวเกินไปครับผม นะมา ตานี้ก็เหมือนเดิมกดแรงลงแรงไปนะครับ อัดหน้าจอหรือเปล่าวะเนี่ยอ๋ออัดอยู่ <laughs> นึกว่าไม่ได้อัดนี่อัดใหม่นะ มา ตานี้ก็เจอคุณสุพระ <laughs> โอเคครับเกมเริ่ม เหมือนเดิมนะเราจะไม่เปลี่ยนตัวนะครับแล้วเราก็จะไม่กดวิ่งค้างไว้เราจะเป็นการแบบประคองเนาะประคองดูเชิงถ้าเขาเพียงพัมหรือว่าเขาจนมุมเราค่อยกด pressing แล้วก็ดันอนาล็อกใส่เขานะครับ นะ จะได้แบบเป็นการลดความเสี่ยงในการบางทีเพื่อนๆไปดูคลิปก่อนแล้วกดค้างไว้อะไรทำนองนี้ไงแล้วมันบางทีเพื่อนๆยังไม่ชำนาญก็เอาวิธีนี้ไปเล่นได้ก่อนนะครับ เนาะ ไป เดี๋ยวเราเอา1ประตูกันเลยอองลีไปแล้วครับ กุลิตหลุดมาลูกนี้ เฮ้ยมันจะนำเร็วเลยเหรอแล้วเรียบร้อยโอ้โห5นาที โอ้เพแรกก็เอาซะแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาจะออกหรือเปล่าเรายิงไว <laughs> เดี๋ยวไม่ได้เล่นสาธิตเกมรับเลยเนี่ย อย่าออกนะเพื่อน นี่เห็นไหม กดปล่อยกดปล่อยนี่ถ้าเกิดว่าเขาเพียงพัมแบบนี้แล้วก็กดวิ่งค้างไว้แล้วก็ดันอนาล็อกได้เลยครับ ถ้าแบบว่า AI มันจะค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไปเองแหละเพื่อนๆเนาะไม่ต้องไปกดเปลี่ยนตัวด้วยนะถ้าเพื่อนๆกดแล้วมันดูมันแบบมันมั่วซั่วมันไม่ชำนาญอะ บาเวเด้ แอมฟิกยิงโอ้โห ได้ทีขี่แพะไล่เลยช็อตนี้ คาร์ลอสครับ เฮ้ยเอ้า อุ้ยกุลิตบ่งได้เฉย <laughs> ที่ผมบ่นมันบ่อยๆนี่แม่งเพิ่งหม่งได้เนี่ย เพิ่งเคยเห็นมันหม่งด้วยนะ แต่มันก็หม่งแปลกๆไปเมื่อกี้ นี่ไปเหมือนเดิมกดปล่อยกดปล่อยดูอนาล็อกผมก็ได้นะผมจะไม่กดแบบดันไปหาเขาโดยตรงอ่ะแบบนี้ปุ๊บ อันนี้ pressing โอ้ยพลาด <laughs> โอเคยังได้อยู่ เขาม้วนกลับมาพอดี ถ้าเกิดว่าคนส่วนใหญ่เขาจะอันนี้ไง ถอยหลังถอยหลังแล้วไปปั่นซ้ายไงอันนี้เขาม้วนกลับเข้ามาเฉย บาเวเด้ กุลิตครับ ลูกนี้หลุดไหมอองลี เลนเชงแล้วปั่นโอ้โหติดกุลิต ได้ไหม ยังได้อยู่ครับกุลิตครับ ลูกนี้เลนเชงไปครับแล้วกุลิตผ่านเข้ากลางเอาอะไรวะ <laughs> อุ้ยแหมนึกว่าสั้น พลาดอีกแล้ว โอ้ไม่ได้อะโดนสวนแล้วลูกนี้ จังหวะนี้เราต้องวิ่งไปปิดที่ว่างนะนี่ตรงนี้มันว่างนะเห็นไหม คือวอลเกอร์มันหลุดนะครับแล้วก็ต้องกดวิ่งค้างไว้โอเคพอมันมาในพื้นที่แล้วก็เรียบร้อยแบบนี้ นะ คือมันโอ้โหผมพูดไม่ทัน <laughs> เมื่อกี้เพราะว่ามันต้องเล่นไปด้วยนะ ปึ๊บ คือเราก็พยายามแบบดึงกองหลังถ้าเกิดว่าเราเห็นพื้นที่มันว่างแล้วก็ดึงกองหลังไปปิดตรงพื้นที่ว่างเอานะครับเพื่อนๆวิธีการบังคับตัวที่มันเล่นอัตโนมัติให้มันตามนิ้วก็คือเราต้องกดวิ่งค้างไว้นะแล้วก็ดึงตัวถอยไปปิดพื้นที่ว่างก่อนนะครับแล้วเราค่อยเล่นแบบปกติเรานะ กดปล่อยนี่ ให้เขาทำอะไรเขาก็ทำไป เห็นไหม เมื่อกี้ถ้าเรากดวิ่งค้างไว้เลยอ่ะ บางทีมันพรวดเข้าไปเลยนะแต่อันนี้เราแบบเราเชิงไว้นะครับเบลเขาก็ทำอะไรไม่ได้ เอาไว้ดักพวกชอบเล่น skill บ่อยๆด้วยนะทำได้เหมือนกันกดปล่อยกดปล่อย ปึ๊บปล่อย เดี๋ยวรอก่อน บนไหมเขาจะไปบนไหม นี่อึ๊บ อันนี้เริ่มมั่นใจแล้วเริ่มแบบถ้าเกิดมั่นใจก็เข้าได้เลยนะ ถ้ามั่นใจก็เข้าเร็วได้เลยอันนี้มันก็แล้วแต่ประสบการณ์ด้วยนะ ก็ต้องเพื่อนๆก็ต้องค่อยๆฝึกไปฝึกทั้งเข้าเร็วทั้งไอ้นี่ก็ได้นะเนี่ยทั้งแบบกดปล่อยเอาก็ได้นะ คลิปเข้าเร็วก็ย้อนไปดูเอานะครับคลิปที่มันยอดวิวสูงๆอ่ะมันอยู่คลิปเดียวแหละ คลิปที่เหลือมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ <laughs> 2-0 ว่ะ เนี่ยนะ ประคองไว้ไปปุ๊บเฮ้เล่นชงเล่นเช้งมาเหอะอุ้ยโหลูกนี้ AI มันเข้าเองเมื่อกี้พลาด pressing โอ้โหพลาดเฮียแล้วโอเคยังได้อยู่โอ้ยเขาเล่นเช้งหลบพอดี ถ้าเกิดเมื่อกี้เขายิงเลยเราก็เข้าได้ไง แล้วลูกนี้มงยังไงคุกคิกเฮ้ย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  <laughs> เกือบ แต่มันก็แบบไม่สามารถเล่นกันได้ 100% นะอย่างที่ผมบอกครับทุกวิธีการเล่นเกมรับอะ โหอะไรวะเนี่ย ปึ๊บดักไว้ก่อน รอจังหวะ เห็นไหมเฮ้ย อะไร <laughs> เขาเข้าทำแปลกๆไป ก็นั่นแหละ เนาะแล้วก็เจ้าทางเขาก็ถือว่ามันเป็นการแนวทางการเล่นเกมรับนิดนึงก็แล้วกันนะฮะ วิธีอีกวิธีนึงมันเป็นวิธีการเล่นเกมรับอีกวิธีหนึ่งก็ได้ครับ โดยที่เราไม่เข้าพรวดเกินไปหรือเราไม่แบบถอยระยะห่างเกินไปเนาะกดปล่อยกดปล่อยเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อเอ้า โอ้โหกดลุกทูทำไมมันเป็นเงี้ยเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะแบบ บางทีเราแบบอยากจะเข้าเร็วอะไรเงี้ยมันก็จะเข้าได้ทันท่วงทีนะครับ ก็กดวิ่งแล้วก็ดันอนาล็อกไปเลยนะถ้าอยากแบบ pressing ไวๆเข้าปึ๊บไปเลยอะไรเงี้ยแต่ลูกนี้น่าจะหมดเวลาแล้วครับ ยังไง นี่ปุ๊บอันนี้กด tackle ได้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการเล่นเกมรับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ถือซะว่า เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเล่นเกมรับนะครับเนาะเอาไปลองเล่นดูนะใครที่ไม่มีวิธีการเล่นเกมรับนะครับ ก็ดูคลิปนี้ไปด้วยรวมไปถึงย้อนไปดูคลิปเก่าอ่ะถ้าใครชอบการเข้าบอลเร็วๆนะมี tackle หนักก็มีเข้าบอลหนักเข้าบอลเร็วก็มีนะครับรวมไปถึงวิธีนี้วิธีการประคองเล่นเกมรับนะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกี่นาทีแล้วเนี่ย สวัสดีครับ
<laughs>